ทำธุรกิจกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยดีอย่างไร คลิปนี้จะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกท่าน กับหลายคนนะครับ สอบถามว่าเอ๊ะเราทำธุรกิจประกันกับบริษัทประกันภัยอ่ะทำกับบริษัทมิตรแท้แล้วดีอย่างไร นะครับ แตกต่างจากบริษัทอื่นๆอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ข้อดีของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยครับหนึ่งเลยครับมิตรแท้ของเราเป็นบริษัทมหาชนนะครับทำธุรกิจ เกี่ยวกับประกันวินาศภัยนะครับ ให้ ดูแลประชาชนมายาวนานถึง เจ็ดสิบหก ปีเต็มนะครับ ปัจจุบันมิตรแท้ประกันภัยของเรานั้น มีทุนจดทะเบียนสูงถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท เงินกองทุนที่ดำรงตามกฎหมายก็มีมากถึง หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านครับ และที่สำคัญครับ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยของเรานะครับ จ่ายผลประโยชน์แบบ การตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ก็คือทำการตลาดแบบเครือข่าย หลายๆชั้นนะครับผม ไม่ได้ว่าขายได้อย่างเดียว มิตรแท้ให้เรามี รายได้ สาม ช่องทางครับ ช่องทางที่หนึ่ง ขายค่าคอมมิชชั่นเราหักใช้ได้ทันทีตามกฎหมายตามตำแหน่งของเรานะครับ ตามกฎหมายที่กำหนดเลยเราสามารถหักใช้ได้นะครับ รายได้ช่องทางที่สองครับ ขยายสร้างทัพสร้างทีม มอบอาชีพให้ผู้คนสร้างงานให้คนทำครับ เห็นเพื่อนเราเห็นญาติเราเห็นใครก็ตามครับที่เขา อยากมีรายได้เพิ่มนะครับ เขาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็ไปแนะนำเขานะครับ คนเหล่านี้ครับ เวลาสมมุติว่าเราแนะนำเขาแล้ว เขาขายประกันเราก็ได้ค่าแนะนำด้วยครับ รายได้ช่องทางที่สามครับ เปิดสำนักงานตัวแทนนะครับ เรามอบอาชีพผู้คนเราสร้างงานให้คนทำนะครับ ในอนาคตเมื่อคุณสมบัติครบ เราสามารถขอเปิดสำนักงานตัวแทนกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยได้ ฟรีแฟรนไชส์เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นครับ ค่าบันทึกกรมธรรม์ครับ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือข้อดีของมิตรแท้ประกันภัยครับ ให้เรามีรายได้ถึง สาม ช่องทางกันเลยทีเดียว งานที่เราทำครับมี สี่ กลุ่ม สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็คือประกันอัคคีภัยบ้าน อัคคีภัยบ้าน อัคคีภัยโรงงาน อัคคีภัยขนส่ง เอ้ยครับ อัคคีภัยต่างๆนะครับ เราสามารถเข้าไปดูแลได้หมดเลยนะครับ กลุ่มที่สองเป็นประกันภัยกลุ่ม อ่าเขาเรียกว่าทางทะเลและขนส่ง ก็คือประกันภัย ขนส่งโลจิสติกต่างๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือนะครับ ต่างๆเราสามารถเข้าไปดูแลได้ เรือทุกลำนะครับที่บรรทุกสินค้าจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่ง รถทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพ หกล้อ สิบล้อ รถเทรลเลอร์ต่างๆนะครับ ที่ขนส่งสินค้าจากบริษัทหนึ่ง ไปอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยครับเขาต้องทำประกันด้วยประกันสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มของประกันภัยรถยนต์นะครับประกันภัยรถยนต์บ้านเราก็มีรถเพื่อนเราก็มีรถญาติเราก็มีรถสังคมของเรามีรถหมดเลยและรถทุกคันต้องทำประกันนะครับทำประกันอะไรบ้างก็พรบนะครับประกันภัยภาคบังคับแล้วก็ประกันป หนึ่ง สองบวกสามบวกป สาม หรือว่าประกันภัยภาคสมัครใจนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มก็เป็นกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นประกันภัยเบ็ดเตล็ดประกันภัยป้ายโฆษณาประกันภัยร้านทองประกันภัยนักท่องเที่ยว ต่างๆประกัน พี เอ อุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับประกันน้องหมานะครับประกันภัยกระจกอีกหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเป็นประกันภัยเบ็ดเตล็ด นะครับเนี่ยครับงานของเรามีสี่กลุ่ม ด้วยกันครับสำหรับงานประกันวินาศภัยแต่เม็ดเงินมีมากถึงปีละ สองแสน กว่าล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ เม็ดเงินของอุตสาหกรรมประกันวินาศภัยนั้นมีมากถึง สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ครึ่งหนึ่งครับเป็นประกันภัยรถยนต์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้านบาทนะครับ เนี่ยครับนี่คืออุตสาหกรรมของประกันวินาศภัยที่น่าทำที่สุดนะครับและ ทำไมถึงว่าทำกับบริษัทมิตรแท้ดีครับมิตรแท้ให้เรามาเป็นเจ้าของธุรกิจครับถามว่าขายที่ไหนก็ขายได้ขายที่บริษัทอะไรก็ขายได้ขายที่โบรกเกอร์ที่ dealer ที่ไหนก็ขายได้แต่ขายทำธุรกิจกับมิตรแท้ประกันภัยขายประกันกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับตอนแรกเราเข้ามาเราเป็นนักขายวันเวลาผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีข้างหน้าเรากลายเป็นเจ้าของธุรกิจมิตรแท้ให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจครับไม่ได้ให้เราเป็นแค่นักขายนะครับขายเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ขยายสร้างทัพสร้างทีม เราก็ได้ค่าบริหารค่าแนะนำกว้างเท่าไหร่มิตรแท้ก็จ่ายลึกเท่าไหร่มิตรแท้ก็ให้ นะครับผม และที่สำคัญครับสิ่งที่เราสร้างสิ่งที่เราทำเอาไว้นะครับเมื่อเราจากโลกนี้ไปนะครับหรือว่าเราเกษียณไปแล้วนะครับธุรกิจของเรานั้นยังสามารถส่งต่อเป็นมรดกนะครับส่งต่อธุรกิจให้ครอบครัวของเราได้นะครับนี่คือข้อดีของของมิตรแท้ประกันภัยเรานะครับพระเอกเลยครับ ให้เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจประกันภัยได้นะครับถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้เออเห็นว่าเอ๊ะอยากร่วมทำธุรกิจกับมิตรแท้ประกันภัยนะครับก็สามารถสอบถามกันได้นะครับผมนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการปรีชาเขียวฟักนะครับก็ตอนนี้ก็เปิดสำนักงานตัวแทนอยู่ที่ เคหะแหลมฉบังนะครับนะครับนี่เคหะแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับใกล้ๆพัทยานะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับเออเออน้องปรีชาครับพี่ปรีชาครับผมสนใจอยากจะทำธุรกิจประกันภัยรถยนต์ด้วยผมไม่มีความรู้เลยผมทำได้ไหมเนี่ยครับปรึกษากันได้ครับยินดีเป็นพี่เลี้ยงยินดีเป็นที่ปรึกษายินดี จับมือครับพาเรียนรู้พาลงมือทำจนเราประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียวสนใจนะครับโทรปรึกษากันได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด เก้า สอง หก เก้า แปด ผมปรีชามิตรแท้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเรานะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม มิตรแท้ เอ็ม ซี ห้า ครับ